ในบรรดาผลงานชิ้นโบแดงของสตูดิโอจิบลิ Princess Mononoke คือหนึ่งในเรื่องที่ยังคงอยู่ในใจของใครหลายคนมาจนถึงทุกวันนี้ เรื่องราวที่เต็มไปด้วยความลึกลับและมนต์เสน่ห์แห่งผืนป่า เป็นเรื่องที่หยิบยกความสัมพันธ์ระหว่างเทพเจ้าแห่งป่ากับมนุษย์ได้อย่างดีเยี่ยม คุณจะได้เห็นเทพเจ้าในรูปลักษณ์ของสัตว์ป่าขนาดยักษ์ ไม่ว่าจะเป็นหมูป่า หมาป่า หรือกวางทองที่น่าเกรงขาม ในทางกลับกัน เรื่องนี้ยังเผยให้เห็นถึงความโฉดชาติชั่วของมนุษย์ที่พร้อมจะทำลายทุกสิ่งเพื่อผลประโยชน์ส่วนตัว สะท้อนให้เห็นถึงความขัดแย้งที่ไม่มีวันจบสิ้นระหว่างธรรมชาติกับมนุษย์ อชิตกะเจ้าชายผู้โดนคำสาปจากความแค้นของเทพเจ้า เขาต้องออกเดินทางเพื่อหาทางแก้คำสาปและได้พบกับซัง เด็กสาวที่ว่ากันว่าเธอถูกขโมยวิญญาณโดยหมาป่า ซึ่งเป็นที่รู้จักในนามเจ้าหญิงโมโนโนเกะ และอีกฉากที่ไม่พูดถึงไม่ได้เลยก็คือฉากจีบสาวในตำนาน พระเอกที่กำลังจะโดนส่งไปโลกหน้า แต่แทนที่จะพูดอะไรสักอย่าง พระเอกของเรากลับชมเธอว่าเจ้าช่างงดงามยิ่งนัก เรียกได้ว่ามีความสามารถในการแก้ไขสถานการณ์ได้อย่างยอดเยี่ยม หรือเปล่า และในครั้งนี้สตูดิโอจิบลิได้นำผลงานชิ้นเอกเรื่องนี้ของพวกเขา กลับมาฉายบนจอยักษ์อีกครั้งในรูปแบบ 4K Remaster มาสัมผัสประสบการณ์ความประทับใจนี้อีกครั้งได้ในโรงภาพยนตร์ MajorCineplex ได้แล้ววันนี้